เมื่อตะกี้เป็น ปลาแรดนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ไซส์ประมาณสักกิโลหนึ่ง ปลาแรดที่เขื่อนสิรินธรเนี่ย ตัวโตน่าจะประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ ปีกลายนี้มีทีมงานยิงได้นะตัวเดียวหกกิโล ตะกี้มันยังตัวเล็กอยู่เอาไว้ให้มันโตกว่านี้หน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอยิงตัวที่มันตัวโตกว่านี้นะ โน้นนะครับลิบๆมองลงไป มลฤดี มลฤดีนอนรออยู่ข้างล่าง มลฤดี อ่ะ นอนรออยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรอบบ่ายเนี่ยพอดีมีทีมงานโทรมาครับ ให้ไปช่วย สร้างห้างใหม่อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวไปดู พวกผม สร้างห้างใหม่อีกอันหนึ่ง มีเยอะนะครับเป็ดนักล่าทำไว้เบ็ดเสร็จแล้วหกชุดแล้วนะครับตอนนี้หกห้างแล้ว ถ้าทำเสร็จวันนี้ก็เป็นห้างที่เจ็ด โอเค มุมนี้ ถ่ายจากฐานขึ้นไปนะครับ โน่นเลยนะครับอลังการงานสร้างแหงนหน้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นมุมยิง ผมวาง แนวท่อ พี อี เอาไว้ เวลาลมพัดแรงๆเนี่ยตรงนี้คลื่นจะน้อยนะครับลดคลื่น ปลาขึ้นฮุบน้ำจะได้มองเห็นชัดๆ แดดดีครับวันนี้แต่ว่า วันนี้ต้องไปทำห้างช่วยทีมงานอีกอันหนึ่ง จะได้มีที่ ไว้ซุ่มยิงปลาหลายๆจุด หลังจากที่ทำห้าง ยี่สิบ เมตรเสร็จแล้วนะครับ อีกมุมหนึ่งของ อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรวันนี้เป็ดนักล่ากับทีมนะครับก็จัดสร้างห้างตัวใหม่ขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ามุมนี้เคยมีห้างเดิมนะครับที่ผุพัง แล้วก็โค่นล้มลงนะครับ วันนี้มาสร้างห้างใหม่ขึ้นอีก เป็นไม้เนื้อแข็ง ห้างนี้ใช้ไม้ที่มีความแข็งมากก็น่าจะอยู่ได้สักสามปีนะครับห้างนี้ ตอนนี้ทำขั้นบันไดแล้วก็ทำชั้นนะครับขึ้นไป ได้สองชั้นแล้วนะครับกะจะทำประมาณสี่ชั้นนะครับตัวนี้ ชั้นละสองเมตรครึ่งก็ได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เมตรนะครับ จากจากผิวดินนะครับที่ยืนอยู่ตอนนี้ครึ่งเมตร เดาว่าห้างนี้จะมีปลาเยอะนะครับเพราะว่า ห้างที่หักไปนั้น หลังๆเนี่ยไม่มีใครมากวนปลาที่เข้ามา หลบอยู่ตามตอไม้นะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกมาใหญ่ ฝนใหญ่นะครับตกมาแล้วนะครับตกหนักเลยนะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ตะกี้สมาชิกประมาณสิบคนนะครับ โน้นนะครับรถคันหนึ่งที่ขับกลับมานั่นก็สมาชิกในกลุ่มนะครับ ช่วยกัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขึ้นห้าง แล้วแต่ใครจะว่างนะครับเปลี่ยนกัน